โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถ Xpander จี ที คันนี้นะครับ ก็เตรียมตัวไปส่ง รถลูกค้านะครับ ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนี้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากโชว์รูมนะครับ ไปก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ก๊อฟอยู่ในรถนะครับ ก็เตรียมตัวไปนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ ไปเจอกันที่หน้าบ้านลูกค้าครับ แล้วก็จะสอบถามลูกค้าว่าเพราะอะไรนะครับ ลูกค้าถึงเลือกใช้รถ Xpander จี ที คันนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ทำไมถึง นะครับ ซื้อรถ Xpander กับก๊อฟนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ อ่า ติดตามก๊อฟมาในช่อง YouTube ของก๊อฟเองนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็เลยสนใจโปรโมชั่นนะครับ เข้ามาดูรถได้ชุดแต่งครบ ได้ของแถมครบเลยนะครับ หลักๆเลยก็จะมี นี่ครับ จอ Android นี่นะครับ แล้วก็ จอเพดานตรงนี้นี่นะครับ ติดให้เรียบร้อยนะครับ จะบอกว่าติดให้เกือบทุกคันก็ว่าได้นะครับ สำหรับรถ Xpander นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ไปเจอกันอีกทีที่บ้านลูกค้าเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ก๊อฟก็ได้อยู่ที่ บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก๊อฟได้เอารถ Xpander จี ที นะครับ มาส่งกับลูกค้านะครับ ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับลูกค้ากันนะครับ ว่า ลูกค้า ท่านนี้ชื่อคุณอะไรนะครับ โอเคครับ
ไหนบอกไปจ้า
โอเคครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเอค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อบีค่ะ
อ่า
ค่ะ
จะสอบถามว่าพี่เจอก๊อฟที่ไหนครับ
อ๋อเจอคุณก๊อฟใน YouTube แล้วก็ไล่ติดตามไปค่ะว่าเอ่อเขาแนะนำเรื่องรถการแนะนำเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ มีรถตัวไหนบ้างที่น่าสนใจค่ะ
ครับ
ค่ะก็ดูจาก YouTube เช่นกันค่ะ ก็ดูรีวิวรถอื่นๆ แล้วก็เอ่อพวกสมรรถนะแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยอย่างนี้เป็นหลักค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามนิดนึงครับ ว่าทำไมพี่ถึงเลือกใช้รถ Xpander จี ที คันนี้ครับ
ก็มันเหมาะ เรานึกถึงครอบครัว
ครับ
ค่ะว่าน่าจะเอ่อบรรทุกกันไปได้เนี่ยโดยสารกันไปเจ็ดที่นั่งเนี่ยน่าจะรอบเดียว
ครับ
จบแล้วก็สามารถขนของได้ด้วย
คุ้มค่าเลยนะครับ
คุ้มค่าค่ะ
โอเคครับ ก็อย่างสุดท้ายครับ ขอฝากนิดนึงครับว่าถ้ามีลูกค้าสนใจรถ Mitsubishi Xpander อยู่นะครับ
ค่ะ
ช่วยบอกนะครับว่า
อ๋อสุนทรมอเตอร์ค่ะ ถนนศรีนครินทร์เซลกอล์ฟค่ะ
เซลล์กอล์ฟค่ะเซลล์กอล์ฟของสุนทรมอเตอร์ค่ะ
โอเคสุนทรมอเตอร์
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ศูนย์ใหญ่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุ
ครับ
ะ
ณค่ะ
โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ รถ Mitsubishi Xpander นะครับ ก็สามารถติดต่อก๊อฟได้นะครับ ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มันได้น่าเจ็ด